กรุงเทพกรุงเทพได้แล้ว เราจะทานได้สี่เลย คัดกันเองเลย
ครับ ก็ ถือว่าพร้อมแล้วนะฮะ ท่านผู้อำนวยการกกท ท่านเลขาท่านประธานชมรมกีฬา หรือผู้ที่รับผิดชอบกีฬา ทุกท่านครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะ ที่ที่ผมได้นัดให้ทุกท่านนั้นมาประชุม เพื่อเตรียม ในเรื่องของการที่จะไป คัด เลือกกีฬาที่สมุทรสาครนะครับ ก็ก็ในเมื่อทุกท่านพร้อมก็ขออนุญาตดำเนินการประชุมเลยครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบ ก็ตามที่จังหวัดระยองโดยสมาคมกีฬาจังหวัดระยองได้จัดส่งนักกีฬา ร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้า เป็นรอบคัดเลือกตัวแทนภาคระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ สมุทรสาคร ซึ่งมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ด คน แบ่งออกเป็นชนิดกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันมี ยี่สิบ ชนิดกีฬา ได้แก่ กอล์ฟยิงปืน ฟุตบอล เรือพาย เทควันโด เทนนิส เทเบิลเทนนิส เปตอง ว่ายน้ำ ลีลา คาราเต้โด ยกน้ำหนัก ตะกร้อ โบว์ลิ่ง ซอฟต์บอล ฟุตบอล กีฬาบาสเกตบอล เพาะกายและวอลเลย์บอลนะครับ ก็ ถือว่าที่ประชุมรับทราบนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สองเรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ โดยสมาคมกีฬาจังหวัดระยองดำเนินการประชุม ขึ้นในวันจันทร์ที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลาบ่ายโมง ณ ห้องประชุมศูนย์กกทจังหวัดระยองชั้นสอง ตามเอกสารประกอบหน้าที่ สามถึงหก นะครับผู้ใดมีความประสงค์จะแก้ไข รายงานการประชุมครั้งที่แล้วก็ขอเชิญท่านตรวจดู